สวัสดีสวีดัตอยู่กับช่องเอาเก่งเกิดมาซ่อมนะครับ F อีกแล้ว F อีกแล้ว F ไอ้นี่มานี่ <laughs> นี่โอ้สุดจัด อย่างหน่อยจะเปลี่ยนแบบนี้นะ อย่าให้ประธานโจ้ในการกรีดแกะกล่องซะหน่อย
เปิดกล่องหน่อย
เปิดกล่องหน่อย เดี๋ยวเพื่อมันมีปัญหาเราจะได้คืนได้ไงทำคลิปไปเลยไง
นี่
โอ้ โอ้สองแถวโหนได้แจ๋วเลยอะ เครื่องเสียงยังแจ๋วเลยโอ้ยสาวๆงั้นเลยอะโอ้ยขาสั้นโอ้ยมองไกลขนาดนั้นเลย
แสงสี
<laughs> มองข้ามฝั่งคลองได้เลย
เออทะลุคลองเลยใช่ไหม
อ่าวันนี้ก็กินได้ที่แล้วตั้งแต่เย็น เนี่ยนะครับเวลาผมกินผมก็จะแนวๆนี้ฮะเสียงฟังชัด ฟังชัดนะ กึ๊บนี่ รอบเย็นก็สอยไปแล้วสามป๋อง
เอาเลยผม
มา ลาซาด้าครับ เทอร์โบเอื้ออาทร
นี่มีท่านหมู
เทอร์โบลาซาด้า สั่งมาอีกแล้วนะครับ เก่งเทอร์โบเปลือง ใช้ยังไม่รู้เลยนะว่าอะไรดีไม่ดีก็สั่ง แต่ไม่มีตังค์หรอก วันนี้ก็ไปแปะโป้งยืมพวกมาก่อน สี่พัน <laughs> นี่ครับ นี่ นั่งหันหลังอยู่นี่ โอ้ เทอร์โบกูก็ไม่ได้สั่ง ทำไมต้องมายืมตังค์กูด้วย <laughs>
ว่าไป
อ๋อ พอดีตังค์มันอยู่ในธนาคารมันต้องไปเบิกไง มีของแถมมาวะ แถมยังวะ ส่งด้วยแฟลช ไม่มี อ๋อ
แถมกระดาษลัง
กันกระชอก ก็เหมือนเดิมครับ
อ๋อ
เอส เอ็ม ที
ราชิดาเออเทอร์โบเนี่ยค่าแรงเนี้ยมาใช้ด้วย
อืม สั่งคนละเจ้านะ ตอนแรกสั่งกับสยามมอเตอร์ อันนี้สั่งกับตัวแทนที่เขาเอามาขาย
มีนี่
เพราะมันเป็นเทอร์โบรุ่นเก่าแล้ว แถมปรับ boost มือ
กระจุย
นี่ปรับ boost มือเขาแถมไง
ก็มากิน
เหลือค่าแรงเหลือค่าแรง
ประเก็นนะครับ นี่
เอาใส่กัน
ก็
พุตัด
นี่ มันเป็นรุ่นเก่านะ ของใช้ได้ปานกลางนะครับ ไม่ใช่ว่าของแรงนะ มา คิว ซี ตรวจสอบ
ตัวนี้
โอ้เนี่ย ผ่านแน่นอนครับ ระดับกินเป็นขวดขนาดนี้ <laughs> มันตรวจสอบผ่านแน่นอน
นี่แพ็คมาดี
เฮ้ย แต่รุ่นพวกนี้รุ่นเก่ามันทำมาดีนะ แต่รุ่นใหม่ๆทำมาแพ็คมาเหมือนแบบ ซื้อยี่ห้ออื่นก็ได้อะไรประมาณเนี้ย ตัวนี้จะเป็น ใบหน้าเจ็ดใบหลังสิบสอง ใช่ป่าวะ สอง สี่ หก อ้าว หกใบนี่หว่า เออ หกใบแต่ข้างหลังจะเป็นสิบสองใบมั้ง สิบสองหรือสิบเอ็ดวะ สิบเอ็ดมั้ง สั่งมาแบบ งงอะ
มีสิบเอ็ด
อันนี้อะไร ใช่ป่ะ สามพันไส้ศูนย์สี่ปากสี่สี่ ใบหลังที่ใบวะ ไหนวะ
สิบเอ็ดละมั้ง
เออ ใช่ใบเล็ก อันนี้เล็ก
อืมข้างนอก
ข้างหน้าก็จะเป็นงี้เหมือนอีกลูกหนึ่งที่สั่งมา อ่า ลูกที่แล้วจะเป็นเจ็ดใบ อันนี้หกใบ แต่หลังเป็นเท่าไหร่นะ สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดแหละ
แหม่สิบเอ็ด
สอง สี่ หก แปด สิบ เฮ้ย สิบสอง สอง สี่ หก แปด สิบ เนี่ย สิบสอง สิบสอง อันนู้นน่าจะเป็นสิบเอ็ด งงครับ <laughs> สั่งเทอร์โบมางงครับ ถ้า ถ้าเหมือนกันนี่ซ้ำกับลูกนู้นเลยนะ ถ้าเหมือนกันนี่ ซ้ำ ซ้ำกับลูกที่แล้วเลยนะ <laughs> ถ้า ถ้า ถ้าใบหลังเป็นสิบสองอ่ะ นี่เดี๋ยวมันต้องดูอันนี้ แต่โอเคครับ บรรจุมาใช้ได้นะครับ ใช้ได้อยู่
อะไรนะ
อืม โอเคอยู่ ก็ใช้งานปานกลางนะครับ ไม่ได้ เขาเรียกอะไร ไม่ได้ ลดแรงขนาดนั้นนะ นี่ครับ รถบ้านๆ ใช้งานปานกลาง โอเค ใช้ได้ ไม่บอบช้ำ สมบูรณ์ หมุนติ้วติ้วติ้ว
อืมอยากเป๊กก่อน
ไหนเองโยกดิ ของใหม่อ่ะ มันโยกไหม แต่พี่ว่ามันโยก ยังไงมันก็แกนมันโยกได้ ถ้าตั้งใจโยกอ่ะ มันโยกได้ มันไม่ได้แน่นนะ มันต้องโดน ต้องโดนน้ำมันเห็นนะ นี่เห็นนะ
อืม ก็โยกอยู่นะ
นี่ เห็นนะ เออ ใครว่าเทอร์โบใหม่มันแน่น
ต้องมี
มันไม่แน่นหรอก
มีแรงดันน้ำมันป่ะ
เออ มันโยกทุกลูกเลยอ่ะ เนี่ยครับ เป็นของสยามนะครับ สยามมอเตอร์เลยนะ นี่เห็นไหม มันโยกได้อยู่แล้วนะครับ
มันก็โยกอยู่แล้วอะ
แต่เราต้องตั้งใจโยกนะ แต่ถ้าเป็นเทอร์โบใช้งานนานๆ ไม่ต้องตั้งใจโยก เอานิ้วกระดิกมันก็แก๊ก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 เลย แต่อันนี้คือเราต้องตั้งใจเน้นโยกนะครับ มันถึงจะเห็นว่ามันโยกได้ นี่เวลามันโดนน้ำมันน่ะ มันจะแน่น เวลามีน้ำมันแรงดันน้ำมันเข้าไปในแกนนะครับ มันถึงจะแน่น มันถึงจะนิ่ง นะครับ พวกนี้ก็จะกลึงกันฟาดมาแล้วนะครับ สังเกตด้านข้างมันจะห่างมากเลย แต่ไม่เป็นประเด็นนะครับ ไม่สนใจมัน เดี๋ยว เดี๋ยวจะกลับไปเทียบก่อนว่า นี่เหมือนซ้ำลูกเก่าเปล่า
อันเดิมเปล่า
<laughs> ซวยเลยอ่ะ คู่แฝดเลย <laughs> ทีเนี้ย นะครับ สั่งตอนดึกๆซะด้วยเลยตาลาย ก็หลังจากที่ ย้อนกลับไปดูการสั่งซื้อมาก็คือ อ่า ไอ้ลูกที่แล้ว อาร์ หกหนึ่ง อ่า ต่างกับ อาร์ หกศูนย์ ก็คือ ใบหน้า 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 หก ใบกับ เจ็ด ใบนะครับ ใบหลัง สิบสอง ฐานเหมือนกันนะครับ หก ใบกับใบเดียวมันจะต่างเท่าไหร่วะ
แล้วแต่ความชอบ
เนี่ยครับ ซื้อมาวิจัย <laughs> ซื้อมาวิจัย มันก็มีหลายยี่ห้อเนาะที่ว่าเราซื้อเราลองใช้ดูนะครับ โข่งก็เบอร์สิบสองใช้ป่าวะสิบสองแหละ เหมือนเดิมสิบสองนะครับ โข่งเบอร์สิบสอง
กลางหลังนะ
อืม จะโครงใหญ่โครงเล็กมันก็ไปรีดอยู่แต่ข้างในเหมือนเดิมนั่นแหละ นะ เอส เอ็ม ที อันนี้จะเป็นรุ่นแรกๆ รุ่นเมื่อก่อนเนี่ยที่เขาผลิตออกมาอย่างนี้เลยนะ เอ่อบางยี่ห้อเขาจะถูกกว่านี้นะ แต่เขาไม่ตีตาโลโก้เฉยๆแค่นั้นแหละ นะครับ ไอ้พวกอันนี้ผมสั่งมาหมดแล้ว สั่งได้มาหมดแล้ว ไอ้พวกท่อน้ำมันไหลกลับ แป๊บน้ำมันไหลกลับ อ่า ท่อไอ้สายถักน้ำมันแรงดันนะครับ ได้มาหมดแล้ว ที่เหลือก็พ่นสี สีเขียว สีเขียว
โอ้
โอ้มันมาตรฐานเนาะ เออ มันก็มาโฮมาโฮรถเป็น อาร์ ซี นั่นน่ะ เออ ใครซื้อมั่งน่ะ อาร์ ซี มันน่ะ เห็นป่ะ แต่งเต็มครับ
เก่งอูเขียวเลย
<laughs> แต่งเต็มครับ มอไซค์มึงยังเขียวเลย มึงบอกโฮ หรือใส่เบื่อ <laughs> อะไรวะ โอ้ย เทอร์โบ ใช้งานปานกลางนะครับ ไม่ใช่ว่าเน้นแรงนะครับ เทอร์โบใช้งานนะครับ ไม่เน้นแรง เพราะลูกมันเล็กนะครับ ใครชอบใหญ่ๆก็นู่นเลย เอฟ ห้าสิบห้า หรือว่าโฮเซตนะครับ เอช เอ็กซ์ นะ โฮเซตอะไรพวกนั้นเลย ลูกเบ้งๆนะครับ โข่งหลังเล็กๆนะฮะ ก็อันนี้ก็พอประมาณนะครับ อันนี้ก็เขาคงขายมานานแล้วแหละ ผมมันเพิ่งมาเพิ่งมาเล่นไง เขาขายมานานแล้วนะครับ เนี่ย เอส เอ็ม ที อ่ะ สยามมอเตอร์ หรืออีกยี่ห้อหนึ่งก็เป็นเฟกนะ อ่านั่นเป็นเทอร์โบซิ่งทนนะครับ เฟก แต่รุ่นแรกๆ เทอร์โบใช้งานธรรมดาก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นทรงนี้นะฮะ แต่ถ้าเป็นเฟกนี่ก็จะเป็นเน้นซิ่ง ก็ ประมาณนี้ครับ นะฮะ ประมาณนี้แหละครับ หกใบกับเจ็ดใบ ใบหลังเหมือนเดิม สิบสองใบ นะครับ เอ่อ สั่งตอนดึกๆด้วยนะครับ ของก็เพิ่งมาส่งนะครับ ส่งเมื่อเช้าแล้ว เอ้ย ตอนเที่ยง ส่งมาตอนเที่ยงนะ ก็แพ็คเก็บเหมือนเดิมนะ เหลือเหลือเอาไว้พ่นสีนะครับ ถ้าเก็บไว้นานเกินสนิมขึ้นนะ พ่นสีดีกว่านะครับ สีสีเขียว สีเขียว สีแดง สีบอล เอ้ย บอลเงินก็มีนะครับ เออ บอลเงินดีกว่านะ แจ่มนะครับ ก็ลองลองกันไปนะครับผม ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมนะครับ กับ เทอร์โบ เทอร์โบ แบบบ้านๆนะครับ ปากสามนิ้ว นะฮะ แต่ข้างในเท่าไหร่ ข้างในเท่าไหร่วะ สี่สิบเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ผมก็จำข้อมูลไม่ได้หรอก อันนี้เป็นใบที่เขา test นะครับ
คิว ซี
นี่ มองไม่เห็น มันจะมี number นะครับ number นี่จะตรงกับตัว ตัวโข่งเทอร์โบเลยนะ เลข number นะครับ จะตรงกับตัวนี้เลย ไม่ใช่ว่าเขาเอาใบมาวางใส่แมะอย่างนี้นะครับ อันนี้เราคิดไปเองหรือเปล่า ขอบคุณมากเลยครับสำหรับการรับชมนะครับ กระดกหน่อยเฮ้ยกระดกหน่อยดิกระดกหน่อย
บ่ไหว
บ่ไหวบ่ไหวมา
เอาสักหน่อย เดี๋ยว คิว ซี บ่ผ่าน
<laughs> นี่ คิว ซี มาผ่านมา ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ